อีกด้านหนึ่งชาวตำบลโพนงามที่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามยื่นข้อเสนอให้ภาครัฐใช้พื้นที่ของตำบลนี้กว่า สองหมื่นเก้าพัน ไร่เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำรับน้ำได้เพราะว่าที่ผ่านมาน้ำที่ถูกผลักออกจากตัวเมืองขอนแก่น มักจะมาล้นลำน้ำที่นี่นะครับก็เห็นว่าเมื่อแก้ไขไม่ได้ก็ขอให้ชดเชยเยียวยาให้สูงขึ้นและสร้างถนนใหม่สูงกว่าเดิมเพื่อใช้เข้าออกในระหว่างที่อยู่กับน้ำ สองถึงสาม เดือน คุณมนตรีอุดมพงษ์ลงพื้นที่ มีรายละเอียดครับ
ภาพนี้เป็นเหตุการณ์เมื่อปีที่แล้วขณะน้ำชีหลากท่วมสูงสองฝั่งซ้ายขวาของแม่น้ำชีที่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามทั้งตำบลหนองบัวและยางท่าแจ้งโดยเฉพาะตำบลโพนงามแม้อยู่เขตมหาสารคามแต่อยู่ใกล้เขตจังหวัดขอนแก่นน้ำที่ผลักออกจากตัวเมืองขอนแก่นลงลำน้ำพองและน้ำชีมักจะล้นลำน้ำไหลเข้าท่วมที่นี่รวมถึงยังเป็นจุดรวมของแม่น้ำสองสาย ซ้ายมือถัดไปนั่นเห็นเป็นร่องน้ำนั่นเป็นลำน้ำพองครับ ต้นน้ำส่วนหนึ่งก็มาจากเขื่อนอุบลรัตน์นะครับส่วนฝั่งถัดมานี้ เป็นลำน้ำชีที่นี่จึงเป็นจุดบรรจบของสองลำน้ำครับ และขณะเดียวกันการเป็นจุดบรรจบของสองลำน้ำกลายเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำที่รับน้ำอยู่เป็นประจำ ที่จริงแล้วข่าวสามมิติมาที่นี่แทบทุกปีนะครับที่มีน้ำท่วมใหญ่ และต่อให้เป็นพื้นที่ที่น้ำท่วมไม่ใหญ่ที่นี่ก็ท่วมหนักข่าวสามมิติล่องเรือมากับชาวบ้านบ่อยครั้ง ในหมู่บ้านนั้นก็จะเป็นจุดที่เป็นที่สูงที่เนินครับให้ชาวบ้านอพยพอยู่บ้างเอาสัตว์เลี้ยงไปอยู่ที่โรงเรียนบ้างที่วัดบ้างแต่ก็เป็นอย่างนี้มาตลอดข้อเสนอของคนที่นี่ท้องถิ่นที่นี่เสนอต่อสทนช.และหน่วยงานที่เกี่ยวกับนโยบายจึง ประกาศว่า ยอมที่จะให้ที่นี่เป็นพื้นที่รับน้ำเหมือนที่อื่นๆไม่ว่าจะเป็นบางระกำเสนาบางไทรผักไห่อยุธยาแบบนั้นนะครับแต่ว่าขอให้การช่วยเหลือเยียวยาต่อพืชผลการเกษตรของเขานั้นสูงขึ้นกว่าการท่วมในปกติขณะเดียวกันระหว่างที่ถูกน้ำท่วมก็ขอให้พัฒนาระบบคมนาคมเช่นยกถนนให้สูงขึ้นอย่างน้อยที่สุดให้พวกเขาได้เข้าออกนอกเหนือจากการใช้เรือตามปกติซึ่งค่อนข้างจะมีความเสี่ยงนี่เป็นข้อเสนอหนึ่งของคนในพื้นที่ลุ่มน้ำที่ไม่ใช่พื้นที่ที่ท่วมเป็นประจำแต่กลายเป็นพื้นที่รับน้ำอย่างตำบลโพนงามโกสุมพิสัยครับ
ประกาศเป็นพื้นที่ รับน้ำพื้นที่ เหมือนกับพื้นที่ชุ่มน้ำเหมือนกับอำเภอบางบานเหมือนกับโมเดลที่อื่นๆที่เขาให้กันทางรัฐบาลให้นะครับ ให้พี่น้องได้ มีรายได้เต็มไม้เต็มมือหน่อยพอประทังชีวิตรอปีต่อๆไปด้วย
ชาวบ้านบางคนบอกว่าถมดินสูงถึงสามเมตรแต่ก็ยังท่วมถ้าเป็นแบบนี้ก็สู้ยอมให้ท่วมและหาทางอยู่กับน้ำยังดีกว่า
ไหนๆเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้แล้ว ถ้ามันสะดวกในการสัญจรไปหา พวกอาหาร พวกอาหารพวกไอ
ข้าวปลาอาหารในระหว่างที่อพยพดำรงระหว่างที่จะต้องอยู่กับน้ำเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ และ ใช่ค่ะ เพราะว่าเรา ยกเป็นพื้นที่ไอ้น้ำท่วม เราก็อยู่ชั้นสองเอาค่ะ
ส่วนราชการที่ไปรับฟังประเด็นนี้โดยตรงบอกว่าพื้นที่ใดที่จะถูกประกาศว่าเป็นพื้นที่รับน้ำต้องได้รับการศึกษาขอบเขตพื้นที่ดังกล่าวตามหลักเกณฑ์ส่วนค่าชดเชยที่สูงกว่าน้ำท่วมปกติกองอำนวยการน้ำแห่งชาติเห็นชอบหลักการแล้วรอเพียงการพิจารณาจากกรมบัญชีกลาง
ตอนนี้เองทางราชการก็มีการชดเชยตามมาตรการอยู่แล้ว แต่ส่วนหนึ่งที่กนช.ได้เห็นชอบก็อยู่ระหว่างที่กรมบัญชีกลางพิจารณา ตรงนี้ถ้าค่าชดเชยพิเศษ ถ้ากรมบัญชีกลางพิจารณาแล้วเสร็จก็จะสามารถขับเคลื่อนได้ แต่อย่างไรก็ตามจะต้องมาดูขอบเขตตรงนี้ว่าจะครอบคลุมพื้นที่ไหนอย่างไรนะครับ เพราะต้องมาบริหารในเรื่องของการปลูกพืช ในเรื่องของการจัดน้ำรอบเวรต่างๆนะครับ ประเด็นนี้ทางสช.ก็รับจะไปศึกษาแล้วก็ขับเคลื่อน
ข้อเรียกร้องเพิ่มถนนความสูงและขุดคูคลองรวมถึงระบบชลประทานมีหน่วยงานรับผิดชอบอยู่แล้วโดยตรงแต่การที่ขาดงบประมาณนั้นสทนช.จะผลักดันงบบูรณาการแก้ปัญหาน้ำท่วมเพื่อให้หน่วยงานรับผิดชอบนำไปดำเนินการตามแผนนี้ ตำบลโพนงามถูกน้ำท่วมใหญ่ครั้งล่าสุด สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีพื้นที่ถูกน้ำท่วมราว สองหมื่นเก้าพัน ไร่หากใช้กักเก็บน้ำจะมีน้ำอยู่ราว สี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตรแต่แน่นอนว่าต้องมีความเห็นจากคนที่นี่อย่างครบถ้วนเพื่อวิเคราะห์ผลกระทบทั้งบวกและลบกับการที่จะให้ที่นี่เป็นทุ่งรับน้ำในอนาคตมนตรีอุดมพงษ์ข่าวสามมิติรายงาน